หรือว่าตัวใหม่
ตัว
ฝันครับ พระสี่องค์
เดี๋ยวยายเดี๋ยว
ฝันเห็นพระอีกฝันเห็นพระอีก
อืม
มันจะออกถ้าเห็นเห็นพระออกทุกที นี่ตัวที่ให้นี่แหละ
ครับ ตัว
เก้าสี่
อ๋อ ครับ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 คุณยาย
เก้าสี่
ครับ
สวัสดีจ้า
คุณยายบุญครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ แม่บุญครับ
ครับมีโอกาสเดินทางมาหาคุณยาย
อืม จ้า
มื้อนี้อยู่ในไฮ
อยู่ในสวน
อยู่ในสวนยางเนาะ
กลางป่าเลย
จ้า
ข้างหลังนี่แม่นหยัง
เจ้าแม่ตะเคียนจ้า
เจ้าแม่ตะเคียน
อืมอันนี้ปู่พญานาค
อืม ปู่พญานาค
จ้า
โอ้เอาเอาขึ้นมาด้วนละไปนี่
สองปีสามปีนี้แล้ว
ห่วยเคยมีโศกมีลาบกับเราเหรอ
มีอยู่แต่ก่อนมีอยู่แต่งเอาประจำแต่เดี๋ยวนี้
มีอยู่ อ๋อแต่หลังๆนี่บ่ค่อยได้เข้า
บ่ได้เข้า
อ๋อไปหากินข้างนอก
บ่ได้เข้ามาเบิ่ง
ไปกินทางนอก
อืม
อ๋อ
เออ
ไปหากินทางนอก
ไม่ใช่
อืม
ตะเคียนกลายเป็นหินแล้วบ่นี่
โอ้ก็แล้วแต่มันเนาะ
ฮะกลายเป็นหินแล้วนี่ไม้กลายเป็นหิน
อืมไม้กลายเป็นหิน
อ่า อืม
เขาเข้าฝันบอกคุณยายถึงเอาขึ้นมาได้
ฝันเขาบอกให้เอาขึ้นมา ก็อยากขึ้น
เขาอยากขึ้น
อื
อืมตอนนั้นเขาให้หนึ่งหนึ่ง
ม ให้หนึ่งหนึ่ง
ที่อื่นขึ้นมาน่ะ
ครับ
อืมมัน
ออกถูกตรงๆเลยหนึ่งหนึ่งเลย
หนึ่งหนึ่งเลย
อ๋อ ถึงได้เอาขึ้นมา
ด้านหลังก็เป็นแม่น้ำเป็นห้วยเนาะ
เอาเอาขึ้นจากด้านหลังนี่บ่ด้านหลังนี่เป็นหวยมันบ่
เอา หวยเนี่ยนี่เนี่ยไอตัวตัวตัวยังอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้เอาขึ้นไม่ได้ มันน้ำมันลึก ที่มาบอกยายเมื่อวานน่ะ
อ๋อ เออ
ตัวนี้แหละ
อ๋ออืม
เขาอยู่ใต้บาดาลเขาว่า
เขาเขาก็อยากขึ้นอยู่บ่
เขาอยากขึ้นอยู่ แต่ไม่มีปัญญาเอาขึ้นได้คือ
อ๋อ
เอาทำไมไม่ไม่บอกว่าถ้าอยากขึ้นก็ลอยขึ้นมาเดี๋ยวจะเอาขึ้นง่ายๆ
อืม
เรามุดหาไม่เจอ
ให้โผล่ขึ้นมาเลยใช่ไหมให้โผล่ขึ้นมาเลย
เออ
มุด
เนาะ
เออ
มุดมุดมา มุดหาแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่เจอ
เอาแสดงว่า
อืม
อืม
ไปที่
มัน
แสดงว่า
อื่นแล้วมั้ง
เขาว่าเขา
ท่านยังไม่อยากขึ้นมั้ง
อืมเขาว่าเขาอยู่ใต้บาดาลเมื่อเมื่อคืนที่ยายถามอ่ะ
อืม อ๋อ
ครับ
อืม
จะแม่ตะเคียนอยู่ตรงไหน อยู่ใต้บาดาลลึก
อืมลึก
อืม
แล้วทีนี้ได้ข่าวมาว่าคุณยายฝัน
ฝัน
ฝันเมื่อไหร่ครับผมเนี่ย
ฝันวันวันเท่าวันที่เท่าไหรเนาะออกจากวัดได้สองคืนหนึ่งมานอน
ที่สองที่สาม
คืนที่สอง คืนที่สองมานอน
ครับ
อืม
วันที่หนึ่งราววันที่สาม
ฝันในราววันที่สาม
อืม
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 วันราววันที่สามออกจากวัดทำบุญใส่บาตรวันที่สองใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วก็มานอนบ้าน
อืม
แล้วตีสี่ยายก็ฝัน
ฝันว่า
ฝันว่าเห็นพระสี่องค์
พระสี่องค์
เดิน ตามถนน เขาก็เดินไปนู้นทางนี้ไปทางวัด
ครับ
ไปทางวัดแล้วพอดี องค์ที่องค์แรก องค์ที่สองไม่ค่อยแก่
อืม
องค์ที่สามแกเดินแบบนี้
อืม
อืม
นี่
อืมเดินหลังค่อมเลย
องค์ที่สาม เดินหลังค่อม แล้วพอดีก็เห็นยายนั่งยายเขามองยาย
อ๋อ
เอ๊ะพระสี่องค์นี้จะไปไหน
ครับ
ยายก็ไม่ได้ถามเขา
ครับ
เขาก็เดินหน้าบ้าน
อืมหน้าบ้านได้อ่ะ
อืม
อืม
ครับ
พระสี่องค์ องค์แก่องค์หนึ่ง องค์เป็นหนุ่มๆสามองค์
อืม
แต่องค์แก่เนี่ย คือขาว แกเดินก้ม
องค์ที่แก่กว่าเพื่อนน่ะ
อืม ขาว
ขาว
อืม แล้วพอดี ยายว่าถามเอ๊ะพระไปไหน เขาก็ไม่ได้พูดนะ
อืม
อืม
ยายก็ไม่ได้ถามเขา
ครับ
ครับ
แต่เห็น
เห็น
อืม แล้วยายก็คิดคิดว่าเอ๊ะพระมันเป็นแปดหรือมันเป็นเก้า
พระ
พระ
พระถ้าเป็นพระสงฆ์นี่ส่วน
พระสงฆ์
พระสงฆ์ส่วนมากเขาจะใช้แปด
เจ็ดครับ
หึ
น่าจะน้ำเจ็ดนะพระ
ถ้าเป็นพระพุทธ
พระ
ตอนตอนตอนที่ยายฝัน
รูป
พระทุรูปเป็นเก้า
ตอนนั้นเห็นพระนี่มันเป็นเก้าเด้
บ่
อ๋อ เอาให้ยายเป็นคนแปลดีกว่าอะ
เออเออเออ อ่า
อืม เป็นเก้าคือที่มันออกเก้าสามไง
ให้ยายเป็นคนแปลฮะ ครับ
อ๋อ
ตอนนั้นที่ยายถูกอ่ะ
อ่า
อืม
ยายเห็นฝันเห็นพระ
อ่า
อืม
มัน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 มาสามใช่ไหม
อันนี้นะ
ไม่ตอนตอนตอนนั้นน่ะ
เป็นเก้า
พระสององค์มันเดินไปทางทิศตะวันออกไง
เออเออเออ
ตอนนั้นที่มันออกเก้าสาม
เออ
เออ ที่ยายฝันตอนนั้นอ่ะ
ครับ
มันถูกไง
อื
แต่นี้เห็นสี่องค์
ม
องค์เท่าองค์หนึ่ง องค์หนุ่มๆสามองค์
อืม
แต่องค์เท่าแกนอน แกเดิน
หลังค่อม
หลังค่อม แล้วแกเป็นคนขาว แต่องค์องค์ที่เดินหน้ามันเป็นคนดำแดง
อืม
เป็นวัยรุ่น
อืม
ครับ
ไม่ค่อยแก่
อืม
อืมพอดี ยายก็มองเห็น เอ๊ะ พระเดินไปไหนอ่ะสี่องค์ แต่ยายไม่ได้ถามนะ
ครับ
ไม่ได้ถามเลย เลยพอดี ก็เดินไปทางนี่ทิศอะไรเนี่ย
ทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ครับ
ครับ
ตามถนนเดินไปทางทิศเหนือ ยายก็มองดู เอ๊ะทำไมองค์องค์ที่สามทำไมเดินค่อม
อืม
แล้วองค์แรกสององค์อะเดินดี
ครับ
ข้างหลังอีกก็เดินธรรมดา
ครับ
แต่ค่อมองค์ที่สาม
อืม
อืม
ครับ
ครับผม
ยายตียังไงทีนี้
ยายบอกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไร
พระสี่องค์
เสียงอะไร
ถ้ามันเป็น
เสียงอะไรเนาะนี่เนาะ
สี่เก้าแปดสี่แปดเก้า
เสียงอะไรวะ
สี่
ฮะ
แปดเก้า
อืม
อะไรอีก
สี่เก้าแปด
อีกที่หนึ่งยาย
สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
ถ้าเอาแปดมาสี่เก้าแปดเก้าสี่
ความฝัน
แปดเก้าสี่สี่เก้าแปด
อืม
มันมันก็ออกไปแล้วเก้าสี่
มาเอาก็มันถ้าไม่เอาอย่างนั้นก็เอาสี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
อืม
สี่นี่คือพระสี่รูป
พระสี่รูป
อ่าพระแก่เป็นเก้า
พระแก่ เป็นเก้าแล้ว และพระก็เป็นแปด
แล้วพระก็เป็นแปด
อืมเก้าแปดเก้าแปดไง เอาถ้าเอาสองตัวไม่ต้องเอาสี่
อืม
อืม
ไม่ต้องเอาสามหาง เอาสองหางก็ได้
เอาสองหางพอ
อืมเอาสองหางกันคือ
สี่เก้าแปดอย่างนี้บ่ใหญ่
สี่เก้าแปด
โอ้มันมันมันได้มันออกได้อยู่
ออก
อืม
นะอืม
ออกได้
มันออกก็ได้ออกตัวเก่าก็ได้
ออกก็ได้สี่เก้าแปด
ตัวเก่ามันก็สามารถออกได้
ยายไม่เคยฝันนะ
ไม่เคยฝันเนาะ
อืมถามเออ
ตั้งแต่
ตั้งแต่ไหน
แสดงว่ายายฝันเห็นพระทีไรออกทุกที
ออกทุกทีงวดนั้นก็ออ้กเก้าสามไง
โอ
นี่ไอ้นี่ฝันนี่
โอ้ถ้าฝันเห็นพระ
หลังจากที่ฝันเห็นเอ่อพระงวดนู้นที่ออกเก้าสาม
อืมอืมอืมเพิ่งฝันนี้อีก
เพิ่งเพิ่งจะมาฝันนี่อีก
อืม ใช่
อืม ครับ
ไม่เคยฝัน
โอ้แสดงว่ายายนี่เกี่ยวกับพระทีไรออกทุกที
อืม
ผันเกี่ยวกับพระทีไรออกทุกทีเลข
จ้ะ
ขัน
อืม
แต่ว่ายายงวดนี้มีความมั่นใจคือสี่
สี่เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าแปด
สี่เก้าแปด
อ๋อ
ถ้าถ้าจะเอาอีกหางหนึ่งคือ ถ้าภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่า อะไรนะเก้าห้าแปด
ภาษาพื้นบ้าน
อืม ภาษาพื้นบ้านกนาก็คือห้า
อืม
อ๋อเป็นภาษาเขมรเป็นภาษาเขมร
พระก็เป็นแปดสาวเขมรสาวสวยนั่นแหละ
ภาษาสวยสาเขมร
อืม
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 ห้าก็แปดสี่
หึ
แปดสี่ห้าภาษาสวยนะ
ภาษาสวย
อืม
แปลเป็นภาษาของยายเองนี่
เออภาษาของแปดสี่ห้า
แปดสี่ห้า อืมได้มาสองหางนี่เนาะ
สองหาง
คือ
ความฝันนะ
อืม พระแก่องค์หนึ่ง จะไม่มาเก้าสามอีกป่ะยาย
ไม่รู้แล้ว ไม่แน่นะเก้าสาม
เออ
ไม่แน่
เก้าสี่งวดก่อนมันออก
อืม
เก้าสี่ใช่ไหม
อืม
อืม
ไม่แน่บางทีมันจะออกเก้าสามไม่รู้
อืม ไม่รู้อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ
อืม
เอาเป็นว่า
มีตัวไหนบ้าง
สี่เอ่อแปดสี่ห้าสองเอาเอาสองตัวพอ
เอาสองตัวถ้าไม่เอาสามตัว เอาสองตัว
เอาสี่เก้าแปดกับ
สี่ สี่เก้าแปด
แปดสี่ห้า
อืม แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้าสามตัวใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็เอาสองตัวก็
จะให้ FC ตัดเอาเอง
ตัดเอาเอง
เออ
บอกให้เขาตัดเอาเอง
ถ้าคุณยายตัดจะตัดตัวไหนครับ
ถ้าคุณยายตัดคุณยายชอบสองตัวชอบตัวไหนครับ
เก้าสาม
ชอบเก้าสาม
อืม
ตัวเดิม เอาตัวเดิมเลยเนาะ
ไม่ใช่ ตัวเดิมมันออกเก้าสี่ไง
อ๋อนี่เรียกเก้าสาม
อืม
อืมเก้าสาม
ยายชอบสองตัวคือเก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสามตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียว
โอเค
ครับผม ก็เป็นแนวทางของคุณยายบุญเนาะนะครับ
บาง
โอ้
ตัดจะถูกไม่ถูกไม่รู้เด้
ครับ
อืม
อืม
คือความฝัน
อ่ายาย
ก็ความ
คือความฝันของยาย
ถ้าแปล
โชว์โชว์เลขให้เขาดูหน่อย
ยายบุญ
ครับ
ถ้าแปลถูกมันก็เข้า
อืม
ถ้าแปลไม่ถูกก็
อืม
ไอ
ธรรมดา
ครับ
อันนี้ก็เป็นความฝันของยายบุญนะครับท่านผู้ชม
อืม อย่า
อืม
ฝันเห็นพระอยู่สี่รูปนะครับ พระเถาหนึ่งพระหนุ่มสามนะครับ
อืม
กะพื้นตีที่สี่เก้าแปดถ้าแปลเป็นภาษาพื้นบ้านของยายก็จะเป็นแปดสี่ห้าเออแล้วก็เลขที่ยายชอบก็คือเก้าสามเม็ดเดียวที่ชอบนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมรับฟังอยู่นะครับ ฟังแล้วนะครับอาจจะคุณยายอาจจะตีผิดเนาะ
ครับ
อ่าท่านผู้ชมก็สามารถ
ตีไปแปลเอาเองก็ได้เนาะ
เอ่อ
อืม
ฟังความฝันแล้วก็ตีเอา
แปลเอาเอง
เอ่อด้วยตนเองก็ได้เนาะ
อืม
ครับ ก็ท้ายสุด
ยายไม่เคยฝันนะยายไม่เคยฝัน
อืม
อืม
เพิ่งฝันนี้อีก
ครับ
เพิ่งฝัน
อืมเพิ่งฝัน
ครับนานๆฝันทีนึง
เพิ่งฝันเห็นพระครั้งแรกตั้งแต่นานมาแล้ว
อืมครั้งแรกตอนนั้นมันออกเก้าสาม
เออ
นานๆฝัน
อืม
อืม นานๆฝันทีหนึ่ง
ครับ
อืม
อืมไม่ฝัน ไม่เคยฝันนะ
ครับ
ฝันนานๆฝันทีหนึ่ง
ฝันแบบนี้ทีไรมักจะออก
มักจะออกถ้าเห็นพระ
ครับอ่ะ
ก็
ขอบคุณยายคุณ
สะดุ
ครับ
คุณยายคร
อ่าขอบคุณ
ผม
ับ
คุณยายที่แบ่งปันความฝันและก็ตัวเลข
คุณยายบุญมากๆ
จ้า
เนาะขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ สวัสดี
จ้าขอ
สวัสดี
ครับ
ให้รวย
ครับ
ขอบคุณคร
รวยรวยทุกัคนเด้อ
บ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ